ภูพอเพียงสวัสดีครับ จะฟินแค่ไหน ถ้าเราปลูกสตรอเบอรี่ไว้กินเอง โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เราไม่ใช่แค่ฝันครับ เราได้ลงมือปลูกสตรอเบอรี่ ต้นกล้าจากเชียงใหม่ จากดอยสะเมิงสู่ปากช่องเขาใหญ่ เรากำลังลงมือปลูกสตรอเบอรี่จำนวน สองพัน ต้น ไว้ให้ลูกบ้านของเราได้มาเก็บสตรอเบอรี่ในช่วงหนาวนี้ครับ สตรอเบอรี่ปลอดสารพิษที่ปลูกด้วยความรักและการเอาใจใส่เป็นอย่างดี จะปลูกที่นี่ในสวนเปรมสุข ต้นสตรอเบอรี่ สองพัน ต้น จะปลูกไว้ให้ลูกบ้านของเราได้มาเก็บ และมาถ่ายรูปในตอนเก็บสตรอเบอรี่แบบฟินๆกันครับ ความสุขที่เราแบ่งปัน ความสุขที่เราเพื่อแผ่ให้กับเพื่อนบ้านและมิตรภาพที่ดีของเราครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ มีทั้งหมด สาม เฟสครับ เฟสที่หนึ่ง จำนวน สามสิบ แปลง ขายไปหมดแล้วครับ เฟสที่สอง มี สิบห้า แปลง ตอนนี้เหลือเพียง สาม แปลงเท่านั้นครับ และมีเฟสที่ สาม เอ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แปลง ตอนนี้เหลือเพียง สิบสาม แปลงเท่านั้นครับ เพื่อนๆท่านใดมีความฝันที่อยากมีบ้านในฝันที่อยู่เขาใหญ่ บ้านที่แวดล้อมไปด้วยมิตรภาพและเพื่อนบ้านที่ดี บ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้นานาชนิด บ้านที่ห่วงใยและใส่ใจในความปลอดภัย ในการเป็นอยู่ที่ดี นัดหมายเยี่ยมชมโครงการได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอล เอ เอ็น ดี underscore สองศูนย์สองศูนย์ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการของเรา ภูพอเพียงขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจครับ